สูงนุ้งไร่ล,ลูกที่เตี่ยมพีน่น้อนกันได้ฮะอ่าเนี่ยพี่น้องกันกันได้มันเดี๋ม,มามีโครงการแผ่นอ่าตั้งเฮ็ดผายลงที่น้ำโค้งแทงอ่าตังตั้งยานเนี่ยคิดแอรว่ามาห่มลมไว้อันที่มือกุบอกมือกุบองมาละทีเฮ็ดหูวปานเต็งสิ่งตานสวยอยังนั่นเนี่ยี่น้อนกันเลยจงลงสัญญากันในคนเมืองเาขาค่ะสารคัดสังขยานสารคัดกคนเมืองสารคัด ส,สิอะไรโม้ไรจุ้มสารคัดลรเห็ดไรกัมไรได้มันได้เห็ดะไปน้องน้าเขเพิ่มมีผสาคัดไรเก็เพื่มอ่ามีผสารคัดไรล่ะนะเขาเพิ่มไปกลุ่มมนิตว่ากลุ่มนิีตสิโคเขียวหวานให้กลุ่มนิีตกลุ่มนิดโคเขียวหวานให้อ่ากุ้มกัมแนนดีเห็ดที่นั่นเพราะมณีที่นั่นได้เฉพาะว่ามืองได้เขาก็แก่หนำกุนปังนำ วานก้นอันอยู่ดางเหนือมันก็นําตปยิงยิงขึ้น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 ที่ทมวานทมกันทมจองอ่าก็ตีมวยกับแปบอันนี้ก็เฮคกา่าปันลองหันถึงพี่น้องเมืองไทยกับทางซีงนะอันนี้ก็อันนี้ก็เปลี่ยนการเขกตีเฮ็ดพายดงงแทงกำเนิดสุดมาว่ามาห่มลมบันเขบริษัทเขเคซาม่าฮงไฟฟ้า เอาเข้าในมึงขี่เอาเข้าตั้งวันให้อินเอ่อก็ตั้งมึงหาปางสร้างให้อินในการเป็นน้องหนาไม่ได้มันเป็นรองหนาเลก็เพื่อว่าเขาเลยเอาหุ่มลงปัน้นแต่ที่ให้โครงการนี่อ่องแมียงถังซาหงไม้ฝ่าในหงไม้ฝ่าน้ำเนี่ยอ่ากรมนิตกเขียวก็ดีเลยดีกว่าดีวันให้อินหนึ่งอ่ากรมนิตปางสร้างก็ดีเลยกว่าที่ปางสร้างอีน,นึงอ่าเรื่องเรื่องต่าที่เฮ็ดฝายตั้ง นำโคง้งอันวาดมาเฮต์มาตัดตางไว้ให้อาเสียดขึ้นมือทังปอดหองพวกเป็นตัวไหนเฮ็ดสัง่งอะไรปอดหองทั้งหมดทั้งสิ้นจอมหนังกลางใจว่าว่าให้อะไรกูสั่งแฉเปืนไปน้องนะว่าคนมันนิดให้อะไรกูสั่งแฉเปิงคนมันนิดวางคนมันนิดวานให้ก็ให้อะไรกูสั่งแฉเปิง พี่น้องคนงเมืองไทยเขากันนะอพอดี่ฮัดเปียสันต์้านอะพี่น้องค่ะมีเอากลุมนิดหน,หน่อยมัลครับหรือเปียสันต์าน้านไรสันคัน่นไรโยกตินยกมือออม้อไรอาโศมไรอาตินอามื่อไรเนาะวอมเหดจอมม่วงมจอมมรก็นกไกวหนนะพี่น้องครับเห็น,นั่นในหน้ามียอากุมนิดหน่อยอันนี้เออพี่น้องคนเมืองไทยเขา ก็แนะนมาต้วยทางกําไรองน้าท่วมนิเมสาให้ทั้งเมืองไทยเอามาตึกเนี่ยแตกหนึ่งแตกตึกหนึ่งดวยจอมกันน้าท่วมนิเมสายในเนี่ยตามเมืองไทยในเปลืองตอกเอาตั้งซึกกว่าปุนวานว่าบอดดตึงว่ามุนิธิว่ากูสัมเสริญเพืองหลายหมู่หลายจุ้งคนเอ็นแห้งกันกว่าทำลองลองหนึ่งก็ลอง อันเป็นของเจ้ามุนเนกุนโอคัมค,ครวัวพระราชทานอันวางนะเจ้ามือเจ้ามือของเจ้ามือของกุนโอคัมยังก็ทวงอาหาร,ร้ับกินของเจ้ามุนเนกุนโอคัมตั้งหลายหมื่นหลายแสนหลายแสนทวงยังกเจ้ามุนเนกุนโอคัมก็จ้าอ่ายกตัวยกคิงเนาะจ้าในเสด็จเนี่ยนะครับไทยเสด็จเมือลงดีเมสเมื่อลงดีเจียงไห พี่น้องเขาจัดการรู้ปู่มาตุ๋ยดังปอดเมืองไทยี่แด่เหมือนนิกปานอันนั้นวางอ่ะปู่ตุ๋ยดังเมืองไทยเขาดังเมียงสายดังฝั่งมานดังปุณห์ทำมุงอะไรพี่น้องนะมานอาจุยามานหนองมาจอยพี่น้องคนนดียวมีหลายหนองมามีน้องหลายก็มาอาจุยามานก็มาอ่าวันนี้เราปีน้องก็่ะ ขนาดคนไทยในะี่อยู่ฝั่งในต้องต้องเจอเมือกว่าตั้งแล่จอยมานฝั่งอุนแดง <c oughs> จอยไต้ฝั่งอุ่นแดงไม่นองกระดอก <c oughs> จอยมมเมืองมานเมืองไต่นุ่มจอยอาุนแดงด้วไม่นองค่ะมาเด็กเจานี่นะ้ว่าห้องเขาห้องพักถุงใหญ่ๆสรงนี้ย่องนียง้ยากูสั่งฉันฝึงคนไทยวันนะั้นมันไม่ใจไม่ข้อตาอ่า คนลูกวานลูกสวนลูกนาเปิ่นมหาสมุทญญัยคน,นหนัวค้ำจ่อเสด็จไหนวะเนาะยกตัวยอดคิงฮะกากาคัาาาามาหมอลาดความเมียไหนก่อนกันต่อยยน้ำกุหลิพิษเพื่อนคนจงมุ่งเน่ยคนหัวค้ำมาค่ญญอคะอันไรพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้ารอศิษเสด็จที่จังหวัดเชียงรายในความไทยเนาะนั่นก็บริสวะย่าไปมาหาบใหญ่ามาตอนท้าเขา ใหกว่าจอยคนเมืองนั่นไหนวะมันเจ้ากลาดว่าเออไหนพี่น้องเขาได้รู้เป็นหื้นี่แหะพี่น้องเขาค่ะคนเมืองกว่าเปลี่ยนเนื้อหลดมันเจ้ามันเจ้าก็เป็นเนื้อหลุดนเมืองไหนเฮ้ยหรือก็มันเจ้าเตืนหักคนเมืองมันเจ้าป้อมมีกนเมืองไหนคนมันเจ้าก็มอยู่หลป้อมมีมันเจ้าในก็กคนเมืองเขาค่ะคนเมืองไทยก็อยอ่ไรก็ปือนหังไหนเลยพิษหมอหิม มาหน้าก an, right? ันห uh, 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 ิมโอซาโลหาหิมของหิมย่องกันกินกับกันเปือนเมืองใต้เฮาหมดเหลือไหนไหนพี่น้องครับเดี๋ยวว่ามึงมาในเมืองใต้เฮาในตัวอะไรพี่น้องครับโคเขียวโคลายว่ะอ่าอ่าโคเขียวอ่ะกรมนี้โคเขียวโคลายว่ะอ่าเมืองลาวอ่ะอ่าปิ้วจีด้วย

อําหันบุญพันแต่คนดังเมืองอ่าคนดังเมืองอันวันก็หมายถึงเจือจัตเจือคือวันเมืองศาส,สนาตัวสกปรอ่าวาต้ามาตังมันนังป่าติกุมนิดโคเขียววันห้ก็เอาว่าต้า,าตกุมนิดม,มาตังเฮาในหลวยได้เป็นกุมนิดก้วยป่าติกุมนิดเฮานในพยายามไรพยายามอะไรป่าติกุมนิดเฮาในหลีหนาจ่ายเมียเฮาแทงจ่ายเมียเฮาแทงจ่ายปอทางไในกอนดไว้ดังคืนดังวันป่าติกุมนิดมัน คนเมืองตายคนเมืองไปคนเมืองกลดกลัวนกนวันปะวันปังจองห้ามวันเป็นให้เถือเือนเ,นเคือก็เป็นทางหยาบไปให้กุมนิดวา่าถ้ากลุมนิดม,ม,มันกวนปังก็เป้อห้างไหนมาลว่าก็เปรอวฮะว่าตาเอมเหมือนกันอันนี้เออพี่น้องค่ะที่ว่ามันโฮม้อมกันทำไรเห็ว่านั่นเออก็เป้อห้างยึดว่าตาต่อขนาดพี่น้องค่ะอ่า กันไควัดตาในถามด้วยคนเมืองแหละใาครวัตา้าเยือหืออืมถามคนเมืองนะคนเมืองใต้ฮอใครวัต้าตีหรสี่ห้าไครวัต้าเหมือนเมืองมานห้าไครวัต้ากรมนิดเหมือนเมืองขี่ห้าตีหรสี่เหมือนเมืองอเมริกาห้า,หาถามคนเมืองแหละว่าเป็นจังนั้นต้องถามคนเมืององพม่นนะ้องนะอ่า ถามกนเมืองนูเหมือนซึกปาฏิไม่สุงอ่าซึกกมอนนิตวัาให้นะอาวาต้าก็เป็นใหญ่เลยปล่อยพาไปก้นเมืองปล่อยปื้นปล่อยเป็ดเฮ็ดจะเฮ็ดซีกว่าที่ติ๊กเฮ็ดกาวาคาเป็นกะป่องกาวาเป็นกว่าตั้งปุ่นสิบห้าวันมาตั้งไนสิบห้าวันสีหู้สีสิู่้เป็ดปลาสีหน้าเปดพายความกว่ากูตีกูได้กว่าก้นมีเหมือนก้นมีตีมีตัง ก็นั่นมีหงมึงไปไหมอ่ามันหนูไฟมีหางแนแนวไปน้องมั้งมันเหมือนเส้นนั้นนะมันซึกปาติคมนี่โคเกเขียวหวานให้อ่าพี่น้องค่ะอันนี้ไปน้องที่มาหาหลวงพ่อหมมในเมืองไทยนั่นจะมีดี่ไรดีกว่าไรี่น้องค่ะพวกคำรถจะไหนพวกตึกก็ตั้งเอาปาติคมนี่เป็นใหญ่เออมบ้างไออ่าแสงผ้าแสงว่ามึงตึกซ้นมาในห้องในตึก sức co lại họ tức cho à, à, yết sức rồi ạ, trên da luôn. anh này bên nèo anh liêng, bình thong à. này sức co sức co hẳn co kéo, bằng con này hầm để hiện liêng luôn. lúc đi bỏ miệng con mưng tai quá, ơ, tai tia này. hâm ai, tức co lại họ tức yết sức rồi, à, yết sức này à, bên bên chưa khớ dậy, là trao khớ dậy ơ, hả mày này, bình nà, thong à, à, này nè, bình thong người mưng tai hông. มันตึกโคลายกับมันน่ะมันตึกยอดซึกกับมันตึกโคลายมันตึกโคลายกับมันตึกป้อมอ่คนเมืองไงไปทางมันตึกตีมวยสีนั่นแหละไปทางภายตีมวยสีนั่นน่ะมันตึกกันนั่นน่ะอันนั้นวัเขาหอวัเขาอตรงที่คนเมืองไอ้นั่นน่ะเมื่อนั้นเขาคาอมคลิปอันคลิปหนึ่งที่เขาหอวันสมุทรีย์ก็สิกก็หานเขาห่อมตึกโคลายในห่อมตึกเขาตึกว่าตาเจ้ายอดซึกอว่าไปทาง วัตตาเจ้าเยสซึกเลยตั้งวัตตาป่าติคกมณีวานไฮเนี่ยเอามาแจกตึงนึงกันด้วยสองยาจุหนึ่งภายภายไส้เป็นวัตตาติวัตตาคกมณีโคเขียววานไฮอ่าเนาะสองวัตตาติมกเอสิของอ่าลอยตะแลงเจ้าอยสุเจ้าโยนูคนเมืองในเชืออเลยเดี๋ยวซื้อวัตตาคกมณีท่าเดี๋ยวซื้อวัตตาติมุเอซิห้าเรียนได้อะไรพี่น้องครับคนเมืองใต้เขา สังเสว่าเออเป็นว่าตาก,กุม่มเนก็ยาวเป็นสัง่งโอเฮ็ดบุญนดาไตเฮาเฮ็ดบุญนดาดา,าวคือไตเฮาแผ่นหนึ่ชื่อจะจัดไตเฮาแท้ว่าตาสังก็ดียาวโอ้เขาขับปนมานไรอ่าโปปาคนเมืองเขาปับนมานไรอ่อนหูโทนาอ่นานะปัดแคบปัดขาอ่ากว่าอ่อนตางคนเมืงองอะไร เขาลุกพื้นเขายืมมาอ่าสู้อยู่ที่ไรก็มา,มา,เ,เ,าเลยมาเฮ็ดจอมอเลยมาปัดจอมอเลยเนะี่ยอ่าอันในคนเมืองได้ปัดแหงอ่าพี่นอาานะ้องคณะเขาคนเมืองปัดแหงเพราะฉะนั้นศึกโคเขียวปฏิกุมนิดวันให้เนี่ยที่ไรอ่อนหัวคนเมืองเฮ็ดสร้างการอัมาการเมืองอัมมาการศึกการกุศลฉันปึงเนะี่ยที่ไรอ่อนหัวคนเมืองก็เพื่อเขามีกองมีอาน,นามีดุสึกมีกระนั้น แต่ไหนพี่น้องคะคนเมืองอ่อนหูมันเลรู้กำซึกจุมนั้นจุนในม,มากกัากลวยไปแล้วพี่นอนะ้องนะอ่าพอกใครหมอหูลมพันเหมือนเมีออยวในคนเมืองเด็กลุกขึ้นมาหือโหกเอาเพลิมฮัดลุกเหมือนป่าตีการเมืองแน่งอมจอหนาเสตเต่าคดจอกกล็ลอกอยู่ในหูมั่ะอ่านะปีิการเมืองเหมือนเมีออยวในพี่น้องเขาบนได้รู้กฆสนาในพี่น้องก,กับเมืองใต้เขาคาถามได้่อคนเมืองแล้วหน คนเมืองไทยสุกไลปาติกลมนี่ยถ้าไครตีมวยสีฮะห้ามหลุดบวกเป็นจังหนา้าห้ามหนุดห้ามหนุดแทงกันเนี่ยมันก็เอาปาติกลมนิดอีกหนึ่งปาติ่ตีมวยสีอีกหนึ่งเลยมันก็ให้มันเข้าหากันเลยอันจะได้ว่าเขาปาดีเขาเหมือนกันโอ้มันนี่คือห่มกันไรล่ะเนี่ยพวกไหนในไอ้แก้วรู้ไห่น้องขาเฮ่อเพรว่าเขาห่มกันในเป็นยืเขาเออทำไมแทงหนึ่งแค้ก้วแทงรู้อ่าห่มกันใหญ่หญ่มกันเป็นใหญ่ห่มกันเป็นตุ่มเป็นก้อนอ่า นะสหบับกูมันเยอ,ะอ่ะมันเ่างจากหันใจสู้ยามรัดอําโมงเป็นตัเขาเนี่ยมันเยวตอนเขามีที่อยู่นั่นต้องแนงต้องแนงซ่องแทงยาวมืองใหญ่นั่นนะก้าโปรแทกก้าโปรแทกแทงเมืมงใหญ่จินตนาทวร์ไปนองค่ะมือกว่าได้เป็นผ้าเอ็คมือปอกไหวขึ้นในบางซาก็เปลี่ยนเป็นไอ้ไอ้ยังไงจอบี้เปียดต,ต่กว่าแบดไอ้น้องเขาคนด้วยรู้ เมื่อเข้าเมืองใหญ่ได้โอ้โหเป็นมั่งซาอ่างไปนอกนะเอาอลามจอมปิวจอมปิวเรื่องเขียวแรงเหมือนว่านั่นน่ะตั้งยานของว่าถอยตั้งยานก็ว่าน้ำไปถอยเมืองใหญ่สก็เขียวถอยอ่ะถอนถอดถอดถอดถอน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 ถอดถอดสุดสุดเปลี่ยนเปลี่ยนมือไอ้เอาเมื่อเมื่อหยุมแล้วอ่าบอกขึ้นเหมือนหนัง เมื่อกว่าได้เหมือนแมงซาหอรดหอเกา้าอ,อาลามจอมพิวงปักงกว่าจำกาคนเมืงเองนะครับขมามาเออคนเมืองเมืองใหญ่ได้ดีว่าใส่เต่เหาซึกไตเหาซึกโคกเขียวเหาซึกกลมนิดโคเขียวเหาซึกกลมนี่โคเขียววัในให้เหาไนคนเมืองเมืองใหญ่ได้จติงกำลัิสุดมาเป็ยนังเปลี่ยนคือขาขายามลานนูว่ายุ่มยำอะไรอ่ายุ่มยำอะไรซอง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  Diyorsun, ซองซองซองแสงแสงแสงซองซองซองถอยถอยถอยสุดชุดสุดชุดชุดชุดไปเปละนะี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปอกปอกปอกมือมือมือขึ้นไอ้มือมือมือมันจะไหนั่นน่ะพี่น้องข้ากะปอดแดดกระปอดแดดนั่นน่ะพี่น้องข้าเป็นก้นหนามีหัวเมืองไปไม่หนวันนั้นไปจังไหนอ่าพี่น้องอะเฮ็ดสั่งก็ยาวก้นน้องขันไอ้ปมมีอุดมการในความไทยความไทยอุดมการอ่า แต่ดิป้าลูกว่ามีคนเมืองใ้เขาขากว่าทั้งนานนั้นก็มันก็ป้ากว่าอะไรลูกป้าห่มว่าเฮ็ดกว่าสมัยื้ออาเสียดวกก็าเฮ็ดปางกลุ่มอะไรก็เย้าเขาไดีเก็บซึกเก็บเข้าเก็บเงินอย่าไปส่งเข้าอย่าไปส่งเข้าบันดาเสียดอย่าไปมันคาอเสียดเห็นไหมนะพี่น้องอ่าใจว่าเขาห้องปางกลุ่มได้สามสี่วันได้เขาได้หุบซิมตบยินมานกันไห้กวนเมืองกลหนุ่น cụ thể là họ khâu làm tăng kim mà mất chân mì à bên miếng nước mắm hết khói phát bẩn hao à cắn sức mò cắn tít xong để hâm lá xiêu bên này nay để bên nào cả luôn à bộ hàng nữa ở đây kẹp sức à sẽ bằng khoản hao สร้างมันขอนันแหละอันนั้นอันใน,นกาหลงการออดลดเครื่องแสงเกศแสงอ่าน้องเอาเงินนี่ล้วเปลี่ยนไปมังมีตาตับจุ้มเข่าตาอ่าเจ้าซึกเจ้าหานเขาปูนหนึ่งส่งเมื่อเงาเงินหาสิบเปอร์เซ็นต์เขาใส่กระเป๋าหาสิบเปอร์เซ็นต์ก็ซึกก็หานกินหนอ่อเจาะเตะพี่น้องนะก็ซึกก็หานมันก็กินหน่อนะั่ะถ้ะพี่น้องนะอ่า คุณเจ้าคุณหารเขานั่ยกินพักนั่งอ่อกินพักหลี่พักหวานนั่นน่ะเนื้อไก่เนื้อหมูแอบนั่นน่ะหัวรถหัวกามีเมียหน่อยม่นางแทงให้เล่าอันเล่าอ่ะอะไรจบเลเดียววันน่้กันตัวสินตัวทำรมในกรรมในทางเล็กมียิ่งก่อนนางเงี้ยมีเงินหนูก็เลยเล่าเลยซับเลยเดียวรู้ในทางเล็กมีนั่งยิ่งหัาขังก่อนะพี่น้องเนาะเห็นไหนนะพี่น้องครับตาติอ่อนอูดูนะคนเมืองไทยเขาลูกอ้าวมาอะไรคนหนุ่มเอ้ามาอะไรไผมีเอ็นมีแหงมาอะไรมือในวันใน เออขาถึงกะในออกมาเลยไข่ายามเฮ็ดซึกไปดูติดเก่าเห็ดทากพยายามเฮ็ดซึกโคไลเห็ดทากพยายามเฮ็ดซึกโคเขียวเห็ดทากไข่ยามหมอการซึกมาเลยมาเลยมาเลยไนะหนเขาได้หุบซิมดาเสียวเขาได้หุบซิมสีปอหรือซุ้มโจไม่ให้หุบซิมในยาวไหนะาวางเพียนแล้ก็ในเออก็ในจุ่มในเฮ็ดเขานะผู้สื่อมือวกลางในติดต่อไปดังในหน้าเขาที่ผายสา ซึกเขาไปกับส่บข้อเสนอนาส่งเขานาะส่งเมื่อตื่นยามนาะส่งกวนห้อยสืบนาะเขาได้ลลกมา,าให้ยิ้มมาโนนาให้หดมาในแนวนาใน,น,าในห้องผู้สึงวนะียงในเอื้องมาคาเนเมืองในเอื้องมาในเปนต๊บติ้ตรงมือบันเหมือนเขาห้ามเขาหรือมันกําเดียวไปน้องค่ะอ่าไว้นาะนแน่ใจอ่ะแน่หนาเพราะว่าซึกอ่อนโหโทนาลุกขึ้นตาทีเลยขึ้นสุนไลสุนเป็นพี่น้องจึงไต้เขาเจ้าเคยไต่เขาเจ้าเคยไตฮหเท่นานั้น อันนี้มีรู <Yes. S 1> ้พี่น้องค่ะบอกกว่าก็อเก็บซึกคนเมืองเด็ดเหตุซึกกูก้หน่อยพวเึกอะไรเยอะมาเยอะอะเยอของสิ่งก็ถึงใจเปล่าว่าไม่อย่าไปว่าเอาก้อนคออะไรเอาปวดหังเงิซ้ำเอารถอะไรก็ไม่เอาตัวรถอะไรเปิ้ลมาคขายัยก็กระเลยไขให้เปิ้ลมาสูดยัยก็กระเลยสูดให้เปิ้ลมาถอยยัยก็กระเลถอยให้ทองแนงทองแนงสรางแถไอเขาทองนงทองแนีงสร้งแถงไอเขาหน มันใจลายแผนการสึกติตึกเอาวันเมืองจึงใจเขาเลยเจอเคือโจโจเก่าแผ่นดินโดจ้าเก่าเ่เ้าข้ารดมาซื้อเหนือไหมเนี่ย,เขา,ขาเ,เ,ยเขาตั้งในหลายสิบหลายปีนะนศีส,สาหาปีมาแน่ไปดองค่ะนะนะอาหลัดมาก็พิจารณาขัาค้างมามาให้หละป่าทีุมนิดได้ไหนตัวไม่นองไหลเจอเคือมันมันตุกขยับคนะือดีอ่าตั้งเมสายในต้องมาซอยไม่นองไหลายต้องมา ต้อมันเมืองไทยหรือพี่น้องตัวไหนแน่หละาพี่น้องค่ะหนึ่งผ่านหนึ่งลีหนึ่งลู่หนึ่งลอยหนึ่งกว่วยก็เย้ามาน่าพี่น้องหลายในอุ่เป่งง่ายเอ่าพี่น้องกันนะกมูมันนิดในเป็นเสิ่งนั้นคนมีสำโปผ่านคนผ่านสำเป็นคนกัดคนกัดสำเบนอะลองเจ็ดจอกเหมือนวาอะลองเจ็ดจอกกันว่าพวกมีคนนุงคนใส่หน่าพี่น้องค่ะพราปาที่กมนิดเป็นเสิ่งนั้น เหมือนมึงเขียนยังไรรู้นนการเมืองไรรัดการเมืองไรรัดการซึ่งไรราชการสั่งไรรู้เขียนขึ้นที่เหมือนเกาหลีเหนือก็รันไรเลาวก็รันไรการเมืองการซึ่งข่มรนก็รัดในการเมืองการซึ่งก๋วยเตี๋ยเงียบตุกข้อกับยูเปียติอาไมไรอันนั้นเพื่อนในป่าที่กุมารีทบุญอ่ะไปนองหนามันก็เหมือนกันการเมืองรันไรรู้การเมืองเรารัดไรอ่าก็สนั่นไม่นอกการเมืองใต้เหากระังเสียง ก็คำมาเจ็กเรื่องหนึ่งบัดนะว่าเออฝั่งขุนเมืองมองอะไรฝั่งในเป็นเมืองนิกบานอะไรคือหลานใจกวนในมันเมือกจงนั้นขุนเมึกขุนเม,มึกเรื่องเจ้าเมือกเรื่องฝั่งในมัณขุนมันมีอมีศินมีเมตตาเจ้า,า,จาวันเจ้าเมืองมันก็มีสิลมีเมตตาเนอะพอเม่คนเมืองเปิดเส้นจาเลยเปิดน,นับวัด คนไทยกับคนเมืองกับคนไต่เขาว่ากนว่าคนรวยก็เลยสังอีสิงอยู่ตั้งเมษายนเป็นปั่นมดอระขนมตั้งกินน่ะปั่นมดอระเป็นของขนาดคนจอใจหลงมดอระมีน้องหลายน้องมากเหอะอยู่ๆเอามากับป่อยไกปวานตีงดีแงก็เปย์ต้องวันคนเมืองกับคนเมืองวันกุนวันปังจ้องขุนเจ้าขุนเจ้าปั้งไม่นั่นติ๊กินไหน ก็คาลาดอยูู่้วาเป้ไม่นองไหลเนี่ยไปเป้ไรเนี่ยก็คาลาดด้วยสิจ้าเครือกไ็ไปเป้ไรเป้มากก็ไปอุปผลพ้องนำไรก็เปิ่มมั่นตั้งตับไหลหื้อแลวอะราะมันขึ้นก่อนอยู่แตนติดตับมันนั่นนะไม่นองไหลเอาหมากมาดูมในยอดนะไม่นองค่ะหวยสองหวยแยอยู่อยู่หมอกชิบสิบชิบ้าันเหลือนก็นมันเอาหมากง่งมาดูมในคำบ้มา,มามันไหลลูกไี่นองค่ะอืม มันเปนในเมืองเหืองเปรแห่งในเมืองก็เปรในเมืองใต้เอาขนาดน้มันใจเจืกขึ้มันเจ้าขึ้มานมนุษย์เป็นเจืกคือใตกำเนันมนุษย์ตายก็เยกะุนปังก็เย่ะวานว่าจ้องมุ่นเจ้าอ่ะแชงไหวสังยิ่ิงว่าใครกุนก็ปังไอ้มันมันหัวตื้อหมวใจมันม่หัวตื้อเลือดเส้นเลือดมันมีหนองไหลมันุู้มันหนึ่งแขนหลีเออไตหนึ่งแขนกุนหนึ่งแขนปั้หนึ่งแขนปังมันหนึ่งแขนหลีมันหนึ่งนาะ นายาวพี่น้องคนเมืองไทยเขาข่ะเด๋หูด๋ยไววปาตีกมณีซส้ก้เกี่ยวอันให้นั้นเหตุอลไรพี่น้องเขาไปมองลองว่าพ่อมมพ่อมมตมิกอคาร้านนนพี่น้องเขาไปพ่อหม,มมนั่นอ่าเดี๋ยวไปพ่อมม,มองลงชังปวกก้อนหนึ่งนั่นงจะปังผ้าดใจสู้มันกอดกลุ่มนิดมันหักหรือสิเมมันไว้อปาตีกลุ่มนิดมันหักหนาสีเมมันหนาสีคนเมืองไทยคนเมืองไทยเนะี่ยมันไหลกว่นตินทีไม่รู้พี่น้องก่ะ คนเมืองไต่เขานได้มันเลยกอดมันติ่มทิบติ่มทิบติ่มทิบทุกตาสึดเจ้าคือเลยใจสู้เลยจอนใจสู้เลยกว่ากอดเปิ้อกกว่านกเส็ดเปิ้อกก้ยุ้มตัวเปลือกก้อยโคตัวเปิือเนี่ยนะพี่น้องค่ะมันเปิืองการเลยเพื่ออลไรตีกบมนึ่งสิ้มาอุปเวรพองามดังปอดของปอดจานของเปืนกันเหมือนเจ้ายอดสึกกอดาตัวอไรก็เป็นตีมวยสีหรือก้นน้ำก้นคอนก้นขึ้นอ่าก้อขึ้นหลังทุงมาของมังกรก็นำพุทธิสันนั่น มันจะขึ้นเมือนี่นุอ่ามันจะยัวซึขึ้นเมืองปัดจานนำทุ่งเมาจนปอดหองมันกูปอขึ้นเมือดคนในมันควันนำปีใต้ปีเตนี่หละกวางในกรเปิน้นขมเปินจุมจ่มจมอมก็เปื่องงั้นเจ้าไปเส้นตั้งหมันเมนียนอ่าอ่าเคง่งอ่ำยานอ่าอ่ำเคง่งอ่ายานป่านกลางมันจะไปเชียนป่า,านกลางติมบรลสีอ่าก็เปิ่อนั้นมันยื่ซึข่เจ้าคืออะไรก็มันยืเพาะมันยืดมันอ่อนตาง เมื่อปีสอหนร้าสมสองหนเศร้าี่เนี่ยมันเจ้าไดนยื้เปิ้นนู้อ่าเปิ้นมายื้อมันเจาาเนา้าหลายๆหรือเปิ้นมายื้โคไลหลายๆต่อหันย้ำเดี๋ยวก็มายื้่โคไลหลายหลาอ่านังซกโคเกี่ยวปอดหงอยู่เลยลงมายืดดังกักอ่วงตอน,น,นก็มายื้คไลหลายหลายมืมันเจ้าหลาย,ายาหคเนี่ยไปห่างซึกห่างซึกจะเที่ยวอะไรหลบตึกปืนยื้ซึกกับมาเจ้าคือไหลี่น้องนะจินตนาทินอ่านตั้งสุดเนีน่ยมี ตัวละเนประวัติซื้อขึ้นมานะมึ่งมีแต่ที่ว่าคนร้านี่หางซก้อาปีนั่นแหละอ่ามันหนั่งจุ้มไว้ลีกขาสามมือกันหะน่อยอ่าจุ้มไว้ลีเขาสามจุม้มอ่านั่นเองเขาตั้งใจว่าเขียวก็มีสโลแกนจะไหนพี่น้องว่าอเออเวลานนั่นนะ่ะนั่นน่ะเขาติดรดตึกมานะันในปรนว่าซึ่งนั่นนะในอาเซียนในแต่เด,ดินรดตึกปะาตาอ่างก็มีปีนั่นเขาได้ยึดตาอ่างเขาได้ไล่กว่ากันนะั่นแหละมี ปีหน้ยี่โคเขียวนายหกชิมไหลที่ในในกว่าหนึ่งมันมีมันมีเป็นการตึกเป็นการหล่อรู้ไหมน้องครับมีแด้เพื่อนมันหล่อตึกมันมีแดดเป็นละหล่อตึกโคลายไม่ไหนหล่อตึกโคลายติตึกโคลายก็สุดบ้านสุดบ้านพวกมาย่อนตัวโฮมอเลยได้กคำก็มันก็จังเปลี่ยนขึ้นไหลไปแั้นอ่าอันนี้ก็กระเพือเจ้าเคยโดดเจ้าเคยหายอะไรเติบแห้งกันอ่ามาเนียงมาเนื้อเลือดเอามาเจือจัดสยามชแต่ก็ใครว่าซึ่นนั้น มันหนังว่าไดในบนห้องว่าเจ้าเคยได้รึไต่ในเป็นหยาดสูว่ามันเดียวมาในเป็นอวยดีมันหนังว่าในเปบนมาไต้ในเป็นหยาดสูข่อมเดียวมาเล็กนึงก็เดียวมาในเป็นอวยดีเขามาเป็นอวยดีเขาไต้เขาในมาเล็กนึงนะต้องความก็ลาด้วยไต้เขาในมันหยาดสูเป็นหยาดสูของกลุมอเนกเป็นหยาดสูของปังสร้างหมายเลขกนึงกำเดียว ไต้ฮอกาัะน้เป็นญาติสู่ของศึกเจ้าคือเขาเป็นมาเล็กนึงกับนี็กกระเบื้องก็หู้ด้วยนะพี่น้องครับก็เปลือว่ากูฮากาเป็นใหญ่กูใครหิวาป้าพร้อมกันเฉยเลยอะหิมะขึ้นนาตีนาดินเขาน,นั่นนหะพี่น้องครับอ่ากับเปลือเมืองใต้เมืองใต้ฮอกาในมึงเจาาคือไต้ในด้านกวางแก้มหูหมื่นสองปากลักไม้เนี่ยก็ขยันนัดละนนี่พี่น้องเฮอกาม้ากูตัดสีตสัดสีนั่นแหละพี่น้องขา เขาเป็นอะไรไหนไต้เขาขาไหนเป็นหมายเลขหนึ่งเหมือนตาที่เป็นยันสูมาันไม่เคยเจหมายเลขหนึ่งเขาว่าก็ไใจมันมานนั่งว่าก็ไใจยันสูกันว่าน้่งมันก็ไใจยันสูกันที่จริงเนี่ยเขากล้าในตั้งที่องตั้งเขียนเองเนี่ยก็ตั้งมันเนี่ยอันไป็จะยันสูกันเห็นไหมเขากล้าก็ไม่จะยันสูมันมันก็ไมจะยันสูเขากล้าเขียนเอาเองก็ไม่จะยันสูมันมันก็ไมจยันสูกับ เที paid, ้ยในไต่หาขนาดนี่เขาว่าเป็นยันสูหมายเลขหนึ่งเขาไ้เพียวเวทซิมเป็ดกัเดียวป๊เพียวซิมไตเหางมเราจอะหนาพี่น้องก็จอดที่เจาวอามจะไหนปเพียวซิมเลยไตเหาโมัวเราเ่ยวมันนั่งโคเขียวปฏดีกคนไม่คเขียวนี่ยคือเขเพียวอะไรรู้พี่น้องับหรือคลานั่นอ่นไปเพียวอะไรในในยาวพี่น้องกันหแตก็เพื่อนในก็คาาเซงก็คาราเซนนั่นนี่พี่น้องเขาหู้นั่นว่ากดข้อมามาห กกว่ากว่าขึ้นขึ้นกว่าจอมตาจอมตั้งกว่าฮอโลโรก้ากว่าอะไรกว่ากากับเปลี่นไรหมดกูจำแจกเปลืองนู้นนั่นว่ากว่าอะไรก็นไรก้าขายกันไรบรเเวณป้ายมะลามจมบยูมานสูงเงียสูงเงียว่ารู้กูกำลองกว่ารู้นั่นอ่าก็คาดต้อนทังมาถึงนั่นโปรซึ่ง้าคือสามจุ้มนั่นก็เหมือนกันพวกเขาเคลียร์กันลงอะไรนะตกลงกันอะไรลองกล้าลองขายลองไปบางมีไหนก็กำไรอ่าคางะยืงอ่าเก้าก้างยืนเก้าก้าง เขียนในเชียงคัดเขียนหน่อยเข้มค้านมันมักมันมันกับไหนั่งหือดิแผ่นการไปมากมีขี่ปอดห้องว่เด็กกว่าลองตั้งยัดท่าในสังตอนนำตัวแก้แทงในสังลองกู้สำชันเปิงแั่อันตรีขี่เฮ็ดไว้นั่นในบอดดิออนเหมือนถึงซานั่นอ่าบังตึกก็ให้เลยคืดเป็ดพอคืดแล้วกันไหนให้อุกันนั่งมาทำให้ขี่แลจับมาดังศึกสาจุดมาอุกันเออเพราะื่อนก็ ตกลงกันไลยไปมามีตึงนั้นจึงไหนพวกเขาตกลงกันอะไรบ้างนะพอลองมันไรก้อนโข่งขาวว่าลุงตีอยู่ปติมาข้อมอยู่จอมมานก้อย,อมมนอยหนะหายอะไรเป็นกูแปรงอกโชกในหน้าพี่น้องอําพ่อพมผ่าออกในหน้าพี่น้องค่ะอําผ่าออกเก้าก้าออกกงก็ผ่าออกเชียนนี่ก็ผ่าออกว่าก็ผ่าออก ไตเกันเนี่ยมีอาอาเสียก่อนเสียขึ้นถึงไตเนี่ยก็ถามโบมีคนเมืองเลยเขาผ่านออกพอเมื่โมีคนเมืองใตว่าผ่านออกจะได้ผ่านออกนั่นหน่ะพี่น้องค่ะโคเขียนสมาอย่าไปผ่านออกเลยอย่าไปลาดลองก้อนขอนี่นะก็เขียวป่าที่ไน่ดกวันให้ทำไมอย่าไปลาดลองก้อนขออย่าไปลาดลองผ่านออกเลยนี่นี่ยหน่ะพี่น้องหองปึงกันเลยลูกก็สั่นวันไม่ได้ก็ขามาตรงทักพี่น้องปีเขาค้าก็เข้าตั้งหึงแล้นอนลาลหันว่าเติดใส่เนียงใจจอม อันปีน้องเขาขาเป็นไตเอาเป็นอะไรต่างเป็นท้ายเดนสักกูเจ้าคืออันในทบเพศสภาวะนนำโทมูงในอันซีว่าลมลมผลสร้างแข็งลงอย่างอย่างงี้อย่าง,งนี้อัไนเง้นอ่ะตีเต้ได้ก็อันมันแห้งหนาละในขี่ก็เห็ก็เอาหมากหมากของป่อยเศษภายเขาก่วนผายเขาปังฮ็ดใ้ใเขาขายอยู่ปลอดไตมันในไรหาา้าบต่ำนำาถมเตี้วว่าในอาบุนอ่า ข <So S 1> ี the like ่ใจเมื่อใจเรื่องเข่เรื่องตึงขี่ลังเจอลังคือวขีเ่ให้แล้วผ่านก้าวก็ลองกับจอมนำกูสั่งเส้นปึ่งมันหนึ่งเมตรแ่เมี่ยสายเมีสายแล้ากันเนี่ยลองกับจอมนำหมดหมดหามาจามือผ่านผุผ่านหมอนเ่ากว่าจะได้ไหมมีรถมีก้าวโรกาวอะไรมีสั่งมือสั่งจังเต็มก็เนี่ยนั่มเ่ปล่อยขี่ปล่อยมาแล้วอาภายคนปังไงกว่าจอมนำเข่เป็นหมดหมดแล้วพี่น้องคขาไม่สูงคขา ก็เลือมกะได้ให้กูโก,โก้คนอยู่ดีกินวันมันวันเย็นไม่สุงคานอกวันเย็นนอกไม่สุงค่าไม่สุงค่าอัน,าาน,น,น,นคำว่าปันเดนนะี๋ยวแน่ก็คะก็เจอเชฟมันก็ไรก็ขับเป็นวัดอีดพี่น้องคณะขับเป็นวัดค่ะเชฟมันก็ไรเชฟก็ไรเขาคำวาสนาพี่น้องนําเมม่อเม่อสุงกันนอกนอ